กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเผยแพร่รายงานประจำปีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มีเนื้อหาว่าความตึงเครียดรอบๆไต้หวันมาถึงระดับวิกฤตแล้ว ในขณะที่ปักกิ่งเพิ่มความก้าวร้าวทางทหารมากขึ้นในภูมิภาค ญี่ปุ่นเริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับความมั่นคงของไต้หวัน ว่าจะกระทบต่อความปลอดภัยของตน รองนายกของญี่ปุ่นกล่าวก่อนหน้านี้ว่า ถ้าไต้หวันตกอยู่ในมือของ ซี ซี พี เกาะทางใต้ของญี่ปุ่นจะเป็นรายต่อไป ในรายงานระบุว่าการทำให้สถานการณ์ที่ไต้หวันมีเสถียรภาพนั้น มีความสำคัญต่อความมั่นคงของญี่ปุ่น และกล่าวต่อว่าญี่ปุ่นจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการรับรู้วิกฤตการณ์มากกว่าที่เคยเป็นมา ในรายงานยังเตือนด้วยว่าความก้าวร้าวของกองทัพจีนที่เพิ่มขึ้นกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งต่อภูมิภาคนี้ รวมถึงญี่ปุ่นด้วย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของญี่ปุ่นกล่าวว่ามีเรือจีนประจำการอยู่ใกล้น่านน้ำญี่ปุ่นมาเกือบห้าเดือนแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงมาก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา กระทรวงต่างประเทศของจีนปฏิเสธข้อกังวลของญี่ปุ่น โดยบอกว่ากิจกรรมทางทหารของจีนนั้นเป็นเรื่องปกติ และญี่ปุ่นพูดเกินจริงเรื่องภัยคุกคามจากจีน